อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยังอะ <laughs> ใบมะกรูดกับต้นหอม นี่ อืม อืม อืม
แซ่บ
อืม อย่าเบิ่งนี่
อือฮึ
เบิ่งนี่แหวะ
กระป๋อยอยู่เลย
กะทิ เดี๋ยวจักหน่อย กะทินี่แบบว่า คั้นเอง พริกแกงนี่ปั้นเองเลย ปลานิล ปลานิลที่เราตำไว้ มันเป็นแนวดีดีดอก เอาเดี๋ยวเอาว่างไว้ ใส่น้ำ ใส่ไป น้ำเปล่าไปเลย อืม ข้างนอก น้ำตาล แล้วแต่ชอบ ผงนัว ใส่น้ำน้ำกระเทียมดองไปน้ำ น้ำปลา เกลือ เราจะเพิ่มความนัวด้วย น้ำปลาแดก รอสักครู่
อืม
น้ำกะทิ น้ำกะทิที่เหลือนะคะ เดี๋ยวรอมันเดือด รอเดือดก็ค่อย รอเดือดปุ๊บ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  หอมไหมคะ หอมมากเลยจ้ะ
หอมจนจาม
หอมค่ะ อืม เดือดแล้ว ได้แหละ ปิดแก๊สเลย แล้วก็จะใส่ผักลงไป
อาจารย์ อันนี้
เขาเอิ้นผักเอียงอะ <laughs> ใบมะกรูดกับต้นหอม เสร็จแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับลูกยายคา Family คือเก่าจ้าจ้า มื้อนี้เฮาจะพามากิน ขนมเส้น ขนมเส้นน้ำยาปลานิลจ้า
อืม
นี่นะจ้า
เบิ่งแล้วก็ขวาง
<laughs> ขนมเส้นน้ำยาปลานิล แล้วก็กินกับผักสดเด้อจ้า มากินนำกันเลยจ้า
อืม
จี้ได้บ่
ได้ อืม เอา
ก็หลายเลยก็หลายเลย
หือ อิหยังหลาย
ขนมเส้นโอ้
เอามือเอานั่นล่ะจั่งสวง
นี่กินหลายบ่เอ้ยย่อยเต็มเลย
แล้วแต่ละ
ว่าไง
บ่พอก็เอาใหม่
ขนมเส้นน้ำยาปลานิลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคา Family นำด้วยจ้า
อืม
โอ้ย่อยอืมอืมจองเดียวก็ได้นะ
อืม แล้วแต่คนมัก
นะเราต้องใส่น้ำใส่น้ำแบบต้วงล่วงต้วงล่วงเลยจ้ะนี่อ่า
ยื้อเอาผักก่อน
นี่โอ้เอาใหญ่
ผักดอง
ไปเลย ผักเขาก็จะมีผักดองมีหมักแตงมีมะระหมักถั่วผักชีแล้วก็มีโหระพาด้วยจ้ะนี่อยู่สวนเฮา
อืม
เฮ้ยบ่แม่น
อิหยัง
ผักดองกับบักถั่วเฮาซื้อมา
<laughs> อยู่สวน
คันผักดองอยู่สวนก็สิเกินไป
แซ่บบ่น้อ
แซ่บผักดองเอาไปใส่หยังอีกมะถั่ว
บ่ใส่ก็กินกับ
อืมนี่แล้วจ้ะ
อืม อร่อย
อืมคนก่อน
แซ่บ
อืมนี่จ้ะทุกคน
อืม
นี่นี่นี่โอ้โอ้กินกันเลยเดี๋ยวก่อนแล้วสิเหมือนก่อน
อืม เลยใส่อีก
<laughs> ข้าเล่นอืมอืมอืมแซ่บอืมมื้อเช้าฝนอ่อยเลยจ้ะอ่อยไปอ่อยมาแดดออกเฉยไหม
อืม ลิ้นแป๊บเดียวนะ
อืม
อืม
สามเม็ด
แซ่บ
อืม แซ่บ มื้อนี้จะห่อข้าวกับขนมเส้นเด้อมื้อนี้ หือ
แล้วก็เออห่อข้าวให้
ห่อขนมเส้น
อืมห่อนมเส้น
ไปกินเที่ยง อืม
บ่แม่นห่อข้าว
ต้องว่าห่อขนมเส้นไปกินเที่ยง บักแตงเนี่ยจ้ะ นี่ข้างมันอยู่ข้างหลัง อืม อร่อย
แซ่บสมอยากอยู่
อืม อืม อืม
อืม
อืม แซ่บๆ
อันนี้เราเฮ็ดแบบน้ำธรรมดาเนาะ
อืม ก็บ่ธรรมดาเป็นน่ะ
หือ
อืม
ใส่อันอื่นไปนำ
จะตีนจะเลือด เลย
อืม
ธรรมดานี่ก็แซ่บแล้ว
อืม
อืม
แซ่บ
ขนมเส้นเนี่ย ก็บ่มีผักกับหลายๆมันแซ่บเนาะ
ปลีกล้วยแฮ่งสิแซ่บ
อืม แม่น
อืม
ใบมะกรูดบ่กิน
อืม ทอดไปซื่อซื่อ
อืม อืม
แซ่บ
อืม ใส่อีกนะ
อืม วางให้แล้ว
ใส่อีกจักหน่อย อืม ใส่อีกจักหน่อย
มันสินัวบ่ล่ะ
ผักชี
ใส่ก่อน
ทำไมคอฮ้อน
อืม กินอยู่ก็ฮ้อง
หือ
เอาคือกินหลายแท้
กิน
หือ
กินด้วย มันแซ่บเนาะ อืม เอา
อืม นี่
อืม
ไม่ชอบใส่น้ำเยอะ
เสียดาย
ๆ หือ
อืม
เสียดาย
มาผักใส่ไง
อืม
ลวก มักผักใส่ไงลวก
ถั่ว เพิ่นก็มาขายถูกมื้อให้เนาะ
อืม มื้อวานย่างไปหน้าบ้านพอดี ยายเพิ่นถามขายบักถั่วให้พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
ปอเอาบักถั่วบ่ล่ะ พอดีเราสิเฮ็ดขนมเส้น
บ่ได้กินโดนแล้วเดะบักถั่ว
เราก็ เราก็เลยเอาเลย
อืม
อืม
แซ่บ
อืม อื้อฮือ
แซ่บคัก
อืม อืม อา
อืม
ดี เฮ้ย กระเด็นเต็มเสียอยู่
อืม
กระเด็นเต็มเสีย อืม อืม อืม
พริกปั่นเองมัน มันจะหอมกว่าที่ซื้ออันนั้นเดะ
อืม แต่คันเราซื้อสำเร็จเราก็ต้องมาตำเพิ่มบ่
หือ แบบนั้นก็ได้
อืม อยู่จังมั่งแล้วทุกคน
หือ
อืมกินหมดบ่น้าไม่ได้ก้อย
หมดอยู่
อืม
ไปก่อนเด้อ กินไปเรื่อย
บ่ได้ท้า
ๆอืม
บ่ได้ท้า
อืม
กินบักถั่วอยู่ แดดออก นั่งกระจรมันแม่นหยังเด้อจ้ะ แดดมันส่องหัว นี่ว่า <laughs> อย่าเบิ่งนี่
อือฮึ
เบิ่งนี่แว่
อ่ะกระป๋อยอยู่ <laughs>
ไปจ้ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
อือฮึ
เดี๋ยวไปห่อข้าวกับขนมเส้นก่อน บ๊ายบายจ้า
บ่แม่น ห่อขนมเสร็จไปกินเที่ยง
ห่อขนมเส้นกับข้าว
อืม